ช่วงนี้มาตรวจสอบนะคะ ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนคนไทยกันบ้างนะคะ ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนพบ 10 เรื่อง ที่ประชาชนอยากรู้ทั่วหน้าจากหัวหน้านะคะคสช.ส่วนใหญ่นี่ต้องการทราบระยะเวลาการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองค่ะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตก็ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวน 1,434 คน ระหว่างวันที่ 3-7 มิถุนายน 2557 หลังจากคสช.ได้จัดรายการคืนความสุขให้กับคนในชาติ ที่กำหนดจัดทุกวันศุกร์เพื่อชี้แจงแผนปฏิบัติงานของคสช.มีเนื้อหาเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน และแนวทางเร่งรัดแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องที่ประชาชนอยากรู้จากคสช.โดยพบว่ามี 10 เรื่องที่ประชาชนอยากรู้จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะหัวหน้าคสช.อันดับหนึ่งคือระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ให้เข้าสู่สภาวะปกติ และจะยกเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศเมื่อใด รวมทั้งประเด็นการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้ามีจะจัดช่วงเวลาใด การทำงานของคสช.เกี่ยวกับแนวทางปฏิรูปบ้านเมือง การแก้ไขปัญหาพลังงาน การดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ การปฏิรูปการศึกษา การช่วยเหลือดูแลเกษตรกร ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความในใจของคณะคสช.โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ เช่นเรื่องที่ทำให้ลำบากใจจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ รวมทั้งกิจกรรมยามว่าง